เจอสาวแล้วจีบหน่อย
น้องสาวจ้า
โอ้โหน้องสาวนี่รุ่นแม่มึงนะไอ้เกียร์
ไอ้นี่มันตาถึงเว้ย ว่ายังไงจะพี่ชาย
พี่บอกเลยว่าพี่เจอเธอครั้งแรกหัวใจพี่ มันหอมดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบัวตรงและลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนละเธอก็มองเทงโมเทงโมเต้นโดดีดง
โอ้โห ร้องเพลงทันสมัยด้วยพี่ เฮ้ย
โอ้โหเอว
ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบัวตรงและลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงไม่เห็น
ฟันก่อนจังหวะอีก
ตายแล้ว
หน้ามนละเธอก็มองเทงโมเทงโม
เด็ก
เออ
มานี่ดิ
ว่าโดอะไรเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
ไว้ใจไม่ได้ซะแล้ว
อะไรของพี่เนี่ยพี่ถีบผมทำไมเนี่ย
กูให้มาจีบสาวแล้วมันมาโดดเด่ๆอะไรของมึงเนี่ย
แกนี่ไม่ทันสมัยแกนี่ตกยุคจริงๆเลยนะพี่
ทำไมอ่ะ
เพลงกำลังฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองไปหัดฟังซะนะ
สอนกูอีก
โอ้โห
เออ
แก่แล้วนะเราอะ
ไปร้องกูเต้ยเลยไอ้หน้ามืด
จะใจอ่อนอยู่แล้วเชียวชอบเอวมันแหม
สวัสดีครับคุณคนสวย
อ้ายตาถึงอีกแล้ว
ชมนางเอกครับ พูดอะไรกัน
พูดอะไรอ่ะ
ไม่ที่เซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้นี่ มีอะไรจะคุยเหรอ
อยากคุยกับคนนี้
คุยได้แต่ให้แป๊บเดียวเดี๋ยวตลาดที่วัดวายหมด
เฮ้ย
จะขอคุยสักนิด
พี่ เจ๊จูนี่หว่า
ไม่ใช่ลูกสาวเขา
อ๋อ
ลูกสาวเขา
หน้าเหมือนเจ๊จู
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีจ้า
โอ้โห
ระมัดระวัง